สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ พามาชมทุเรียนอีกหนึ่งต้นนะครับ ในจำนวนสามพี่น้องนะครับ คือน้องหนึ่ง น้องสองน้องสาม น้องหนึ่งก็คือซุปเปอร์สตาร์นะครับซึ่งอยู่ต้นกลางนะครับ ต้นนี้นะครับ ซุปเปอร์สตาร์ซึ่ง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรครับ ได้ล้มนะครับแล้วก็ ล้มทั้งต้นนะครับแต่กิ่งไม่หักนะครับโคนไม่หักก็เลย ยกขึ้นมา ก็กำลังงามนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่สดนะครับก็เป็นเชื้อรา รักษาเชื้อราหายนะครับ ใบก็เขียวงามดี มาดู น้องสามครับ เป็นต้นที่เล็กที่สุดแล้วก็ขี้เหร่ที่สุดใบหงิกงอครับ หลังจากที่ตัด ตัดยอดนะครับเขาก็อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นที่ ตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งคือ เขามีดอกนะครับผม ดอกแรกนะครับ เป็นดอกปีแรกนะครับเนี่ย ชัดไหม มีดอกนะครับ มีดอก มีสองกิ่งนะครับ สองกิ่งสามสี่ช่อนะครับ ดูครับ ไม่รู้ เป็นอะไรฮะขอบใบแห้งปลายใบแห้ง เป็นซันเบิร์นหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้เป็นด้านทางทิศตะวัน ตกนะครับพระอาทิตย์อ้อมมาช่วงบ่ายช่วงนี้ จะโดน พระอาทิตย์โดนแสงแดด เต็มๆครับต้นซุปเปอร์สตาร์ก็เป็นนะครับ นะฮะ มีดอกนะจ๊ะมีดอกนะจ๊ะขอบอก มีดอกนะจ๊ะ น้องสาม มาทีหลังนะครับมาทีหลัง เป็นต้นนอกสายตาในจำนวนสามพี่น้องนะครับ ปรากฏว่าเขามีดอกก่อน มีดอกก่อนซุปเปอร์สตาร์กับน้องสองนะครับ นะฮะ ขอบใบไหม้ แต่ว่าแก่ปุ๋ยนี่ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า ไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรนะครับปุ๋ยขี้ไก่ก็ให้นานแล้วนะครับ ซึ่งให้พร้อมกับ ซุปเปอร์สตาร์ที่เป็นเชื้อรานะครับ หนึ่งช่อนะครับ สองช่อ สามช่อนะครับ สามสี่ช่อ ตรงนี้อีกนะครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ ข้างบนมีอีกไหม ยังมองไม่เห็นครับข้างบนนะครับ โอ้ยช่วงตัดยอดนะครับ ตัดยอดช่วงประมาณสามเมตร ไม่ถึงสามเมตรดีครับ ประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับ วันนี้หนึ่งเมตร หนึ่งเมตร สองเมตร ประมาณ สองเมตรหกสิบเซนเนี่ยแหละครับ ที่ตัดตัดยอดเขา นะครับ ยอดเขาพุ่งดีมากนะครับ ใบโตนะครับ กิ่งจากกิ่งตะเกียบกลายเป็นกิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ น้องสาม มาแรงนะครับ แซงพี่ๆนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ